สวัสดีครับพี่น้องช่องวิถีชีวิตแบบบ้านนอกของนาครับ วันนี้ก็จะพามาเบิ่งบักอือได้14ประมาณ2อาทิตย์ครับ2อาทิตย์14 15มื้อครับ บักอือปลูกในปลูกเมล็ดครับบ่แม่นปลูกถาดนี่ครับ ผมจะปลูก หลุมละ2ต้นครับ มันบ่ออกก็มีครับ มันนี่บ่เกิด มันในมันห่อนเนาะอากาศห่อนแต่ว่ามันก็เกิดถือว่าเกิดดีครับเนี่ย ประมาณ 80% นะครับอือ200-300ขุม พันธุ์บึงกาฬ21ครับ ลักษณะการปลูกในก็ข้อดีของมันก็คือนี่นะครับ มันบ่ได้มันเกิดมาเขาเกิดมาก็ถึกแดดเลย พอถึกแดดเลยก็แข็งแรงเลยนะครับบ่หนาแรงเขาเฮ็ดผมเฮ็ดจังซี่นะผมทดลองเองนี่ล่ะผมบ่ฮู้ คือคิดไปเองนะคิดเองแล้วก็เฮ็ดเอง บ่แม่นว่าได้ความรู้จากผู้ใดมาดอก คิดว่ามันสิเป็นลักษณะนี้ก็เลยเฮ็ดแบบนี้ลองเบิ่งครับ นี่ บึงกาฬ21ครับ ใบสอใบใสดีครับ กำลังเริ่มใส่ปุ๋ยมื้อนี้ครับนี่หดเดี๋ยว นี่การให้น้ำก็แบบนี้ครับนี่หลากสาย ครับถ้าพอแล้วหด ได้14มื้อนี่นะครับถ้าจำบ่ผิดประมาณนี้แหละครับบ่เกิน ขุมละ2ขุมละ3นะครับในมันเหลือก็มีเน็บลง3ก็มี <laughs> นี่ครับ ให้น้ำก็ให้เปียกเลยครับให้ชุ่มเลยน้ำให้แบบเปียกเลยล่ะ เพราะว่าหน้าร้อนเนาะมันเป็นหน้าร้อนหน้าแล้งเราต้องเฮ็ดแบบนี้แหละครับ ขึ้นมาใบเพิ่นก็สิงามเลยนะครับ ก็แข็งแรงเลยล่ะมันก็สิบ่เหี่ยวสิบ่เฉา เพราะว่าถ้าปลูกเบี้ยเทื่อกลัวเพิ่นจะตั้งโตได้ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานครับ นี่ครับ การให้น้ำก็ประมาณนั้นนะครับ แบบเปียกเลยล่ะ นี่ก็ค่อนข้างที่มีหน้าแรงเนาะโรคคนนี่แหละครับนี่แหละ เป็นเพีย มาเล่นงานเพิ่น ว่าตอนแรกก็จะฉีดยาครับใส่ยาพวกไอบาเมกตินแล้วก็โปวาโดครับ ยาของตลาดทั่วไปเฮานี่แหละครับบาเมกตินขวดละ200กว่าบาทโปวาโดก็ซองละ15บาทครับ อัตราส่วนผสมถัง20ลิตรก็ อะบาเมกตินนี่ก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะช้อนซดแกงเฮานี่ครับช้อนโต๊ะช้อนซดเฮานี่แหละแล้วก็ โปวาโดซองนึงครับ ต่อถัง ในการฉีดไล่เพลี้ยไล่แมลงครับไล่หนอน ฉีดอาทิตย์ละเทื่อก็พอครับ พันธุ์บึงกาฬ21ทดสอบเบิ่งหน้าแล้งมันสิเป็นบ่ครับ เพิ่นว่าผู้ลางคนเพิ่นปลูกก่อนเพิ่นว่ามันบ่เป็นหน้าแล้งมันเฮ็ดยากเพิ่นว่า แต่ว่าถ้าเฮ็ดได้ก็อาจจะมีราคานะครับ อาจจะเด้ <laughs> ผมก็บ่แน่ใจคือกัน ผมกำลัง ศึกษา ทดลองเฮ็ดหาครับ น้ำแบบเปียกครับ เปียกเลยล่ะ ชุ่มฉ่ำเลย หน่วยเพิ่นก็บ่ใหญ่ดอกครับ เต็มที่บ่เกิน2 กิโลครับไอ้หน่วยต่อหน่วย พันธุ์นี่ ผมบ่ ก็เลยว่าบ่เอาใหญ่นะถ้าเอาใหญ่มันก็ สิว่าจั่งใดล่ะ ถ้าเอาใหญ่หลายมันก็ใช้เวลาประมาณ2-3 เดือนมันก็สิบ่ทันเนาะตอนนั้นก็ว่าหว่านข้าวหว่านน้ำฝนมามันก็น้ำท่วมครับ แถวนี้ฝนมาน้ำก็ท่วมเบิดละงานนี้ ก็เลยว่าเอาตัวนี้ก่อน มันได้2 เดือน อายุอานามเพิ่นก็บ่หลาย ครับ ครับศัตรูเพิ่นอันหนึ่งก็ นี่ เมียงตาทองครับ เริ่มมีเมียงตาทองแล้วเดี๋ยวสิฉีดยาครับตอนมื้อแลง10ข้องข้องละ30ข้องละ20กว่า20กว่าต้นต่อข้องครับ กะ10ข้องประมาณ200กว่าต้นเกือบ300ประมาณ300แหละครับเฉลี่ยประมาณ300เกิดอีหลีก็อยู่ประมาณ280ต้นนี่แหละครับโดยประมาณ ผมเล่นบักรุ่นหลากสายผมบ่ได้ใส่สายน้ำหยดคือเขาครับเพราะมันบ่หลาย คือปลูกส่งแม่ค้านำบ้านเฮานี่แหละครับนำตลาดนำบ้านแถวบ้านนี่ครับพอได้ส่งอยู่ครับ ผิดอย่างเดียวแต่บ่มีของส่งนั่นแหละครับ ความต้องการก็หลายอยู่เดะ พวกผักพวกหญ้า ต้องติดตามไปเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่ง ความเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนไหวเรื่อยๆครับ มันสิเป็นจั่งใด เรียนรู้ไปพร้อมกันครับว่าเราต้องแก้ไขปัญหาจั่งใดอันไหนเฮ็ดแนวใดนะครับ กับบักอือหน้าแล้งมันสิผ่านบ่นะครับ นี่ ฮอดตอนเป็นดอกมันจะเป็นจั่งใด ดอกมันจะออกดีบ่ออกแต่ดอกผู้บ่ดอกแม่บ่ออกก็บ่ติดอีกเลยครับผสมกันผสม ประมาณนั้นครับต้องลองเบิ่งเรื่อยๆครับรอเบิ่งเรื่อยๆ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่ครับ ก็ขอบคุณครับ